คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามอย่างมีสติอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ต้อมขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แม่ๆทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆปังๆ โชคดีกันทุกๆท่านค่ะ เรามารับชมแนวทางกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ
กราบ
มาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆเนาะ ก่อนอื่นนะคะที่จะไปดูแนวทางกันสำหรับเลขเด่นล่างนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้เนาะเรามาดูผลของวันที่16 เดือนตุลากันก่อนนะคะ ผลก็คือ3ตัวบนนะคะก็คือ 0160 เนาะแล้วก็2ตัวล่างก็จะเป็น 15 นะคะทุกคนตรงนี้นะคะเราได้นะคะ ตรงนี้เด่นเลข5นะคะ ท่านไหนวิ่งรูดก็ปังมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะจะเป็น51นะคะ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ ปังสุดๆเลยนะทุกคนนะคะ เรามาดูของงวดประจำวันที่1เดือนพฤศจิกากันบ้างนะคะต้อมอ้างอิงนะคะ เลขที่เอามาวางในตารางตรงนี้จากหนังสือนะคะ ฝันพยากรณ์นะคะ จากอิทธิพลเลขกำลังวันวันอังคาร จะเป็นเลข 3 0 แล้วก็ 5 แล้วก็สูตรเลขเด่นประจำวันวันอังคารที่1นะคะ 7 3 4 นะคะ เลข 3 จะชนกันนะคะ ใช้สูตรเดียวกับเด่นบนนะคะทุกคนนะ แล้วก็ต้องจะวางเลขในตารางเป็นตัวเดียวกันนะคะก็จะเป็น 0 3 4 ขอโทษนะคะ 5 4 นะคะ แล้วก็ 7 นะคะ อันนี้เป็นเลข 5 นะคะทุกคน 0 3 5 4 7 นะคะ เลขที่ต้อมจะจับมาวางให้นะคะ เพื่อนๆ ท่านไหนไม่ชอบก็นำเลขตรงนี้วินกันเองได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำเลขตรงนี้ไปจับคู่กับเลขอื่นๆที่ชอบก็ได้นะคะเด่นล่างนะคะ งวดประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนจะเป็นเลข5แล้วก็เลข7นะคะเนาะ เลข5นะคะ ตัวเจาะจะมี50นะคะ52นะคะ53แล้วก็59นะคะ เลข7จะมี71นะคะ73นะคะ76นะคะ แล้วก็78นะคะเพื่อน9กับ6ตัวเดียวกันห้ามลืมกลับหัว5 9นะคะ56นะคะเลขพศนะคะใกล้สิ้นปีแล้วนะคะเนาะ56 65 59 95แล้วก็7679นะคะเนาะอย่าลืมกันเลขพี่น้องตรงนี้จะได้เป็น51แล้วก็70นะคะตัวเน้นต้องเน้นให้4ชุดนะคะ5005 5225 7337แล้วก็นะคะ7667นะคะเพื่อนแล้วก็มาดูตัวกันนะคะสำหรับเด่นล่างนะคะงวดประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายนนะคะเพื่อนจะเป็นเลขนี้นะคะ5885นะคะเนาะแล้วก็8118นะคะสำหรับเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลข44นะคะแล้วก็33นะคะทุกคนเนาะท่านไหนชอบนะคะแนวทางที่ต้อมให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะทุกคนเนาะเรามารอลุ้นผลนะคะเนาะว่าแนวทางที่ต้อมให้จะเข้านะคะตัวไหนกันบ้างนะคะเนาะตัวเลขที่ต้อมวางให้ทุกตัวนะคะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อตามอย่างมีสติอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย